ไม่เอาไม่แวะไม่แวะ ไม่แวะไม่แวะ พี่น้อง พี่น้อง เหนื่อยยังลูก เหนื่อยยัง หืม มิว เหนื่อยยัง เหนื่อยไหมครับ ทำไมจะต้องเข้าป่าเนี่ย ไม่เข้าไม่เข้า ไม่เข้าไม่เข้า ไปไหนอะหาน้องเหรอ นี่ก็พาฟองนม วิ่งไปแล้วนะครับหนึ่งรอบ ส่วนฟองดู ให้พักที่รถนะครับก็พามาเดิน ถ่ายรูปหนึ่งรอบ ฟองนม ฟองนมครับ นี่ นี่ พี่ดูครับไปกับแม่แม่ ไปกับแม่แม่ไป พี่ดู ทำไมอ่ะ มาเร็วๆ พี่ดูครับ ไป แม่แม่พาไปเที่ยว <laughs> ทุกคน พี่ดูคือดื้อมาก ก็คือถ้าเขาไม่โอเคเขาก็จะค้านเลยนะพี่ดูอ่ะ ทำไมดื้อขนาดนี้อ่ะ ฮะ
ลองดู จะมายุ่งฮะ เอากินน้ำเลยเอา
เป็นยังไงฮะ อาการมันเป็นยังไงกันหึ พี่ดูพี่นมเขาเมื่อย โอ้นอนอ่ะอ่ะนอนอ่ะนอนท่าไหนสบายเออท่านี้โอ้ไก่ย่างไก่ย่างอ่ะบิดขี้เกียจด้วยอ่ะพี่นมบิดขี้เกียจด้วย อันนี้กินน้ำกินน้ำไป กินน้ำไปกินน้ำ โอ้แม่จะถอดเชือกให้ไปยืนพิงอะไรไม่มีแรงอ๋อ แค่ถอดให้พี่นม อ่ะแค่ถอดให้ กึ๊บกึ๊บ โอ้โหรัดแน่นเลย เนี่ย แม่แม่ถอดให้พี่ดูด้วยอ่ะ แม่แม่ถอดให้พี่ดูด้วย โอเค นอนไปเปิดแอร์แล้วนอนไปนะ